เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่สามสิบสี่ ขนตาของข้า ว่านหวีชะโงกหน้ามองกระจก เห็นขนตาวิ่งวิ่นก็อยากจะร้องไห้ ไม่นานก็งอกใหม่ เจียเจียอย่าได้กังวลไปเลย หากไม่ได้ท่าน เรื่องนี้คงไม่ง่าย เฟิงหวาปลอบใจนาง ครั้งนี้อาศัยแผนน้ำลาย ในทหารหนึ่งร้อยนั้น มีคนของเขาอยู่เก้าสิบ มีเพียงสิบเท่านั้นที่เป็นคนนอก จงใจพาไปเพื่อย้ำความน่าเชื่อถือ หากว่านหวีทำสำเร็จก็ดีไป แต่หากพี่สาวของเขาแสดงพลาด เขาก็แค่ต้องฆ่าเพียงสิบคนเท่านั้น ว่าแต่เรื่องทำนายรบชนะนั้นข้าไม่สงสัย แต่ติดใจยิ่งว่า คำทำนายเรื่องฉู่ไท่จือเป็นเรื่องจริงที่ท่านรู้มา หรือเป็นคำลวงที่ท่านกุขึ้นกันแน่ ว่านอีได้ฟังก็หัวเราะออกมา ย่อมต้องกุขึ้นมา ข้าไหนเลยจะรู้อนาคตได้ เพียงแต่การสร้างคำทำนายเช่นนี้ออกมา เราจะได้ประโยชน์เท่าทวี ต่อให้เป็นนายทัพที่องอาจเพียงใด ถ้าสามารถสั่นคลอนจิตใจทหารใต้บังคับบัญชาของเขาได้ ต่อให้เก่งเพียงใด ก็ไม่สามารถขับเคลื่อนกองทัพให้ดีได้แน่นอน อีกทั้งคำทำนายเช่นนี้ ยังสามารถทำให้จิตใจของฉู่ไท่จือไม่สงบ เป็นการก่อกวนทางจิตใจ ท่านพี่ร้ายกาจยิ่ง กรรไกรในมือใหญ่เล็มปลายผมที่ชี้ไปชี้มาของพี่สาวไม่หยุด เพื่อเขาแล้วนางเสี่ยงไม่น้อย เจ้าใช้กลลมปากทลายภูเขาได้ดีมาก ไม่เสียทีที่เป็นศิษย์ของข้า ครั้งหน้าหากมีเวลาข้าจะพาเจ้าไปรินเหล้าให้บรรพชนสกุลจางสักครา ความน่าภูมิใจนี้ จางจิ่วซือเชื่อว่าแม้แต่ผีบรรพชนในหลุมก็ต้องยินดี ที่เขาสามารถหาผู้สืบทอดที่หลักแหลมเช่นนี้ได้ ย่อมได้ เจ้าปลาน้อยรับปากเสียงใส รอยยิ้มงามคลี่กว้างกระจ่างตา เกิดเป็นหญิงมีปัญญาข้าเห็นด้วย แต่เจ้าช่วยโง่สักนิดจะได้ไหม อันวิชาเจ้าก็รู้มากไป จะเป็นภัยแก่ข้านะปลาเอ๋ย น้องสาม ที่นี่ไม่เหมาะกับสตรี เจ้าไม่ควรรั้งอยู่ที่นี่ องค์ชายใหญ่หลี่ซุ่นออกปากเตือนสตรีหน้าตายที่บังอาจมายุ่งเกี่ยวกับการรบครั้งนี้ ไก่ตัวเมียมิอาจขันร้อง เช่นเดียวกับการรบที่เหล่าสตรีมิอาจก้าวก่าย หลังจากทุ่มเถียงกับไทจือทึ่มทื่ออยู่นาน ตี้หลี่ซุ่นก็ยิ่งขมับเต้น เมื่อตี้เฟิงเหลยยืนยันจะให้นางร่วมกองทัพ เหล่าแม่ทัพนายกอง ตลอดจนเหล่าทหารล้วนคลางแคลง ที่ควรทัดทานก็ร้องค้านแล้วจนสิ้นทว่าจนใจด้วยตราควบคุมกองทัพมิได้อยู่ในมือ เป็นผู้อาวุโส แต่กลับอยู่ในอานัตของน้องชายก็ว่าแย่แล้ว นี่ยังต้องทำตามตัวโง่เขลานี่ด้วยหรือ สวรรค์จะพากันไปตายเปล่า ก็ล้วนแต่เพราะเจ้าคนคนนี้ บ้านเมืองจะไม่ได้ดี ก็เพราะมีไทจื่อไร้สามารถ ไทจือขอทรงพิจารณา เหล่าแม่ทัพทิ้งเข่าลงกับพื้น โขกศีรษะดังตึงอย่างไม่ยินยอม ตี้เฟิงเหลยถอนใจยาว บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง ร่วมรบร่วมใจ ใหญ่ต้องแบ่งแยกด้วยชายหญิง มิใช่ว่าควรแบ่งแยกด้วยสติปัญญาหรอกหรือ ถึงองค์หญิงสามจะเป็นสตรี แต่นางก็มีอาจารย์ดี เป็นถึงยอดปราชญ์ จางจิ๋วซื่อ เป็นเขามิใช่หรือ ที่สืบทอดเคล็ดพิชัยสงคราม เช่นนี้ดูถูกพี่หญิงของข้า มิเท่ากับว่าดูหมิ่นอาจารย์ของนางด้วยหรอกหรือ ในโคลนตมยังผุดบัวได้ แล้วในฝูงกาจะไม่มีหงส์ได้อย่างไร หากปล่อยให้ความคิดคับแคบ ดวงตาก็จะยิ่งคับแคบ และท้ายที่สุดจิตใจย่อมต้องแคบยิ่งกว่าแคบ หากตกอยู่ในที่แคบ เช่นนั้นแล้ว ต่อให้เป็นมังกร ก็ไม่ต่างอะไรกับงูดินที่ไม่มีวันผงาดขึ้นฟ้า เขาเป็นถึงไท่จือของแผ่นดิน ไหนเลยจะตื้นเขินด้วยเรื่องนี้ มีพี่สาวคมกล้าเช่นกระบี่ เขาหรือจะโง่เขลา แขวนนางไว้บนผนัง ย่อมต้องนำมาใช้ ผู้น้อยไม่กล้า อาจารย์จางเป็นยอดปราชญ์พวกเราไหนเลยจะกล้า ไทจือกล่าวหนักเกินไปแล้ว อาจารย์จางผู้นี้เป็นยอดคน มิใช่ว่าใครอยากจะคารวะเป็นอาจารย์ เขาก็จะรับที่ไหน อยู่มาจนเคราขาว ก็เพิ่งจะมารับองค์หญิงสามเป็นศิษย์เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งนับได้ว่าเป็นเกียรติของแคว้นฉิน ทว่าอย่างไร องค์หญิงสามก็เป็นสตรี จะให้นางมายุ่งเรื่องการรบได้อย่างไร มันผิดจารีต ผิดธรรมเนียม ผิด แม่ทัพที่ดีต้องเคร่งกรด รู้คำสั่ง วินัยทหารต้องทำตาม แม่ทัพที่ดีคือมีหูดีไว้ฟังคำสั่ง คนเช่นนี้ต้องรั้งไว้สร้างผลงาน แม่ทัพสามคือมีหูขั้นหัวไม่ได้ยินเสียง เลี้ยงไว้แตกแถวเดินไปไม่พร้อมเพรียง ต้องกำจัดจึงเป็นประโยชน์แก่กองทัพ ดารุณีน้อยผู้หนึ่งเอ่ยปากบอก ด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ ร่างเล็กเอนร่างอิงศอกกับพนักเก้าอี้ ขยับปลายนิ้วที่ยังบวมแดงไปมา สองตามองไปยังเหล่าผู้ที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า องค์หญิง เหล่าเจ้าของตำแหน่งเกี่ยวข้องถึงกับเหงื่อซึมที่สองขมับ องค์หญิงกล่าวเช่นนี้ มิเท่ากับสั่งให้ไท่จือตัดหัวพวกเขาหรอกหรือ งูใหญ่เลื้อยหัวไปซ้าย หางไม่เอาไหนเลื้อยไปขวา ต้องตัดหางทิ้ง จึงค่อยเลื้อยสะดวก สู่การวางแผน นายทัพสั่งประชุม ต้องเร่งชุมนุมไม่อืดอาด นายทัพถามต้องร้อนใจเสนอข้อคิดเห็น สุดท้ายนายทัพสั่งอย่างไร ต้องรับฟังทำตาม ห้ามบิดพลิ้ว สู่สนามรบ นายทัพสั่งไป ต้องไปไม่อาจขัด นายทัพสั่งถอย ต่อให้อยากบุกไปก็ต้องเร่งถอยตามคำสั่ง รู้และสำนึกในหน้าที่ ใครเป็นหัวใครเป็นหาง ทำเช่นนี้แล้ว สู่ชัยชนะ ย่อมน่ายินดี สู่หลุมเป็นผีไม่อายใคร หาใช่หางถ่วงหัวพาตัวตาย ให้สิบชั่วรุ่นเล่าขานให้อับอายได้ว่าเบาปัญญา ไม่รู้หัวรู้หางเช่นคนแคว้น องค์หญิง ไม่ต้องรอให้นางเติมชื่อแคว้นให้จบประโยค เหล่าแม่ทัพก็พากันร้องเสียงดังอย่างไม่อาจรับได้ ที่นางกล่าวมานั้นไม่ผิด แต่ผิดที่นางเป็นสตรีต่างหากเล่าทว่าคิดไปคิดมา ว่านฮองเฮาก็มิใช่เคยทำมาก่อนแล้วหรือ มิใช่ว่าเป็นเชื้อไม่ดีแต่แรกอยู่แล้ว ผลจึงออกมาบิดเบี้ยวตาม หากองค์หญิงจะกระหายเลือดใคร่สนามรบ ก็คล้ายว่าไม่ควรแปลกใจ ปั้ง คนงามผุดลุกขึ้นนั่งตัวตรง ตบโต๊ะข้างตัวเต็มแรง ใจคอจะเรียกแต่องค์หญิงองค์หญิง เช่นนี้ทั้งคืนหรืออย่างไร แทนที่จะเร่งปรึกษาหารือกันให้ดี หาทางรับมือคนแคว้นชู ที่ไหนได้มาคุกเข่าฉุดหัวฉุดหางเช่นนี้ ควรหรือ องค์หญิงสามตวาดถามเสียงแหลม ผู้อื่นไปตีรังแตนเอาไว้ หากพวกหัวดื้อยังไม่เร่งมือ เห็นทีนางต้องเจอดีเป็นแน่ นั่นสิ เดิมทีไท่จือบาดเจ็บ ยังร้ายไม่เท่าขวัญทหารหนี ครั้นวันนี้ได้คำทำนายดี แถมยังโยนขี้ใส่ผู้อื่นอีก เช่นนี้แล้ว หากผู้อื่นจะไม่ตอบแทนคืนบ้าง ก็เห็นทีจะแปลก ผู้มีส่วนร่วมในการทำนายเท็จ มีหรือจะไม่ร้อนใจคิดป้องกัน ก็เพราะคิดอย่างไรเล่า จึงเร่งเรียกหารือ ตี้เฟิงเหลยรีตามองเหล่าแม่ทัพ ที่ยังคุกเข่าอยู่บนพื้น พวกท่านลุกขึ้นเถอะ ขอบพระทัยพะยะค่ะ เมื่อคิดถึงเรื่องสำคัญ ก็พลันมีเสียงตอบรับโดยพร้อมเพรียง ตามมาด้วยอาการลุกขึ้นยืนอย่างแข็งขัน เรื่ององค์หญิงสาม เฟิงหวายังไม่ถอดใจ เดิมทีจะให้นางลอบชี้แนะก็ย่อมได้ ทว่าชายกระโปรงสตรีนั้นยืมมาคลุมหัวได้ แต่ยืมมาสวมไม่ได้ กล่าวว่าแม่ทัพดี มีหูดี หากองค์หญิงมีแผนดี หม่อมฉันขอฟังพะยะค่ะ แม่ทัพประจิมประคองมือ ค้อมศีรษะไปยังทิศที่มีสตรีเพียงคนเดียวนั่งอยู่ กระหม่อมก็อยากทราบพะยะค่ะ คนผู้หนึ่งกล่าวสนับสนุนทันที ในเมื่อสตรีอยากเข้าร่วมกองทัพ ถ้าอย่างไรจงแสดงให้ดูว่าจะมาเป็นดาบหรือไม้ประดับ เมื่อไม่มีอะไรต้องพูดให้มากความอีก เหล่าแม่ทัพที่เหลือขยับปลายเท้า ถอยไปยืนประจำตำแหน่งซ้ายขวาของตนเอง องค์ชายใหญ่และองค์ชายสี่ที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่นานแล้ว แค่นเสียงเหอะในลำคออย่างดูแคลน สตรีจะมีดีเท่าไหร่กัน เช่นนั้น ว่านอีคลี่ยิ้มหวาน ประคองมือให้เกียรติกับ เปิ่นกงคงต้องขอคำชี้แนะจากพวกท่านแล้ว แคว้นฉู่เมืองอู่ฮั่น ยามโชวลมเย็นพัดผ่าน หมู่เมฆบนฟ้าลอยตัวอย่างเอ้อระเหย ผ่านพระจันทร์ปรากฏเป็นความมืดวูบเข้าปกคลุม เหล่าทหารยามเพียงแต่หงันมองเมฆก้อนนั้นเล็กน้อย ก่อนจะอ้าปากหาวกว้าง ขยี้ตาสองครั้ง ก็พลันได้ยินเสียงฝีเท้าจำนวนมาก กำลังมุ่งมาด้วยความเร็วปานพายุทหารหลายนายที่กำลังยืนพักตา ล้วนแต่พากันสะดุ้ง ตาตื่นในทันที ชะโงกหน้าลงมองก็ให้ตื่นตะลึง เมื่อเห็นเกราะเงานับยี่สิบสาย กำลังพุ่งเข้ามายังกำแพง คล้ายดั่งธนูที่ถูกหนาวยิงด้วยกำลังมหาศาล พลทหารยามคิดได้ก็เร่งตีกลองเตือนภัย ทหารทั้งค่ายแตกตื่น รีบรวมพลในทันทีทว่าในทันทีที่กลองเตือนของแคว้นฉู่ดังขึ้น เสียงคำสั่งของแคว้นฉินก็ดังขึ้นมา เหมือนถามตอบในคำเรียกขาน วู้วู้วู้ เสียงเป่าเขาสัตว์ดังลากยาวสะท้อนก้องไปทั่วทั้งหุบเขา เหล่าทหารแคว้นฉินโห่ร้องรับ ข้า เลือนลั่นเป็นทอดๆ ทหารแคว้นฉิน บุกรองแม่ทัพหลี่รีบปราดมาที่กำแพงเมือง มองรูปแบบการเคลื่อนพลแสนประหลาดเบื้องล่าง ซึ่งมีลักษณะเป็นเส้นเกราะยี่สิบสายพุ่งเข้ามา ตามหลังด้วยพลทหารนับยี่สิบหมื่นเคลื่อนมา เห็นแล้วพิสดารยิ่ง ธรรมดาเคลื่อนทัพต้องมีทัพหน้าเป็นขบวนขนานกว้าง เพื่อใช้ทะลวงฟันเปิดทางให้ทัพหลัง แต่นี่กลับแตกซ่านเป็นสายผิดแผก นับว่าโง่เขลายิ่ง แม้แต่ทหารธรรมดาธรรมดา ยังรู้ว่าการเคลื่อนพลทัพหน้าในลักษณะนี้ไร้ประโยชน์ ช่องโหว่ของแต่ละสายจะกลายเป็นจุดให้ถูกโจมตี ลดความแข็งแกร่งของกำลังบุกอย่างเห็นได้ชัด เร่งยิงธนูไฟ สกัดเอาไว้เดี๋ยวนี้ สิ้นคำสั่งเหล่าพลธนูบนกำแพงก็หนาวสอนยิงลงไปเป็นห่าไฟเท่าว่ากลับทำอะไรกองทัพที่พุ่งเข้ามาไม่ได้เพราะเกราะกำบังที่ยกบังอยู่เห็นเช่นนั้นฉู่ไทจือที่วิ่งออกมาจากห้องก็รีบร้องสั่งเสียงกร้าว ใช้เครื่องโยนหินพลธนูถอยหลังไปให้พลหินเข้ามาแทนที่ หลัวเฮาอย่างร้องสั่งไปพลางขยับแขนขาสวมชุดเกราะที่คนสนิทนำตามมาได้ยินเสียงสั่งของคนบนกำแพงผู้ที่นำทัพอยู่เบื้องล่างมีหรือจะยอมให้ได้ง่ายๆ บุกเข้าไป องค์ชายใหญ่หลี่ซุ่นที่ควบคุมพลเกาะร้องสั่งการ เร่งฝีเท้า หยงเหิงเจ้ารับผิดชอบยิงหินลงไปข้าจะลงไปจัดการข้างล่าง ฉู่ไทจือสั่งการทันทีไม่คิดเลยว่าแคว้นฉินจะกล้าเช่นนี้รบกันมาหลายปีฉินไทจือเยาว์วัยผู้นั้นแต่ไหนแต่ไรมาเป็นคนระมัดระวังยิ่งจะทำอะไรล้วนเป็นขั้นเป็นตอนพลรบที่ยกมาแต่ละครั้งมีรูปแบบการเคลื่อนทัพที่ชัดเจนตรงไปตรงมาเขาเองก็ย่ามใจว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ด้อยประสบการณ์หากไม่เพราะเหล่าแม่ทัพแคว้นฉินมีความสามารถปานนี้เมืองหนานตงคงถูกยึดได้ตั้งนานแล้วทว่าการย่องเงียบบุกโจมตีด้วยวิธีร้อนลุกเช่นนี้ถือว่าผิดวิสัยยิ่งกลวิธีบอกน้ำใจวิธีการพลิกคว่ำเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เป็นไปได้สูงว่าหากไม่เพราะขั้วอำนาจเปลี่ยนมือก็เป็นไปได้ที่กุนซือข้างกายฉินไท่จือจะมิใช่คนเดิมหลัวเฮาอย่างคิดในใจขณะเร่งฝีเท้าลงไปเบื้องล่างเพื่อบัญชาการกองทัพทว่ายังไม่ทันได้ใส่หินลงบนแท่นยิงทหารแคว้นจู่เบื้องล่างยังไม่ทันรวมพลได้ผู้บัญชาการกองทัพและไท่จือเพิ่งจะมายืนอยู่เบื้องหน้าเหล่าทหารนับจากการลั่นกลองเตือนภัยครั้งแรกไม่ทันครึ่งเคอกำแพงเมืองอู่ฮั่นก็ถึงกับสะเทือนไหวดังตึงหลัวฮั่นหยางตวาดลั่น สมควรตายถึงกับคิดทำลายกำแพงเมืองธรรมดาบ้านมีรั้วไว้เพื่อป้องกันโจรภัยเมืองก็มีกำแพงใหญ่ไว้ป้องกันศัตรูมิให้ก้าวล้ำข่มเหง ดังนั้นยามก่อสร้างกำแพงจึงต้องพิถีพิถันทำประตูเมืองที่เป็นดั่งปากย่อมต้องมีช่องลับมากมายเป็นเหมือนฟันคอยป้องกันมิให้ศัตรูทำลายประตูได้หากศัตรูเข้าใกล้ประตู ธนูก็จะถูกระดมยิงออกมาจากด้านข้าง ที่ด้านบนมีกระทะหินร้อนและน้ำร้อนไว้ใช้ราดลงมา และเป็นที่เดียวกันกับที่ใช้ผสมยาพิษใส่ศัตรู หากจวนตัวยังเหลือกำแพงทองแดงไว้ปิดกั้นอีกชั้น เช่นนี้เมื่อสามารถกั้นศัตรูไว้นอกกำแพงได้ ผู้ที่อยู่ในเมืองและอยู่สูงกว่าก็จะได้เปรียบ ใช้ธนู พิษ และหินยิงโจมตี รอจนศัตรูอ่อนแรง จึงค่อยยกทัพออกไปจัดการในคราวเดียว เช่นนี้จึงเป็นการได้เปรียบ สร้างกำแพงป้องกันไว้ดีถึงเพียงนี้ ทำเอาไว้ดีเช่นนี้ จึงสามารถป้องกันศัตรูได้ ใครจะรู้เล่าว่าวันนี้พวกมันกลับเกินคาด ยามนั้นเหล่าพลธนูบนกำแพงถึงกับหน้าซีดขาวเหงื่อผุด เมื่อกระจ่างแจ้งว่าอะไรอยู่ใต้สายเกราะนับยี่สิบสาย ภายใต้การเคลื่อนพลโดยพร้อมเพรียง เห็นได้ชัดว่าใต้เกราะนั้นมีทหารสองแถว ด้านนอกทำหน้าที่ยกกำบังเหล็ก อีกสองแถวด้านในเป็นทหารยกซุง พุ่งเข้ากระแทกกำแพงพุ่งเข้าชนดังตึง ถอยหลังสิบเก้าโดยพร้อมเพรียง แล้วพุ่งเข้าใส่ซ้ำๆอย่างบ้าคลั่ง ท่อนสูงทั้งยี่สิบกระแทกห่างกันราวๆสองช่วงแขน เวลานั้นแม้เหล่าทหารบนกำแพงจะมีใจ อยากปกป้องกำแพงอย่างไร ก็ไม่อาจยืนนิ่งอยู่บนกำแพง ที่สั่นคลอนคล้ายจะปริแตกได้โดยไม่แตกตื่น ลั่นกลอง สิ้นเสียงคำสั่งของสตรี ผู้ยืนอยู่บนกำแพงเมืองหานตง พลทหารที่ยืนประจำแท่นกลอง ก็สะบัดไม้ในมือตีกลองดังตึง ได้ยินเสียงกลองคำสั่ง เหล่าทหารแคว้นจินทุกคนที่พอกหน้าพอกแขน ด้วยถ่านดำ ก็พากันโห่ร้องรับคำเสียงกลองนั้นว่า ข้า พลทหารเกราะเหล็กยี่สิบสาย หามซุงพุ่งกระแทกกำแพงเป็นรูโหว่ ฉู่ไท่จื่อตั้งสติได้ ก็เร่งนำคนเปิดประตูเมือง ขึ้นนำทัพด้วยตนเอง เพื่อเป็นขวัญทหาร ยามนั้นทัพหน้าของแคว้นชู กรูกันออกมาด้วยรังสีสังหารเต็มเปี่ยม หลัวเฮ่าหยางบัญชาการรบเสียงดัง โจมตีช่องว่างปลายดาบชี้ไปยังช่องว่างระหว่างเกราะสาย ที่ยังคงใช้ซุงกระแทกกำแพงต่อไปอย่างไม่กลัวตาย ฆ่าพวกมัน เห็นประตูเมืองอู่ฮั่นเปิดออก วานอีจึงส่งสัญญาณคำสั่งขั้นต่อไป ให้ทหารประจำแท่นกลองส่งคำสั่งออกไป ตึงตึงตึง เสียงกองหนักแน่นจากทางด้านหลังบอกคำสั่งองค์ชายสี่ตี้หลี่ผิงและพลรบที่ทาหน้าดำ ขยับปากรับคำทันทีว่า ข้า ข้า ข้าทหารแคว้นฉู่ให้ราบ ยึดเมืองอู่ฮั่นเป็นของขวัญให้พวกเรา องค์ชายสี่ควบม้านำพลรบเข้าแทรกทุกช่องโหว่ของพลเกราะในทันที ยามนั้นดาบของทั้งสองฝ่ายอาบโลหิต เลือดมากมายหลั่งลงอาบแผ่นดิน เหล่าทหารแคว้นฉู่ประหวั่นขวัญเสีย ได้ยินเสียงซุงกระทุ้งกำแพงดังตึง กำลังใจเหมือนหล่นตกลงบนพื้น ทุกคราที่ได้ยินเสียงกองหนักแน่นจากทางแคว้นฉินก็ช่าง แคว้นฉู่ก็ดี เหล่าคนหน้าดำเหล่านี้ก็จะร้องรับคำทันทีว่าข้าข้าข้า นี่ยิ่งทำให้ทหารแคว้นฉู่ขวัญหนีดีฟอ ค่ำคืนเห็นอะไรไม่ถี่ชัด หมอกยังลอยจางๆ เหล่าทหารหน้าดำกลืนความมืดที่ร้องข้าข้าแกว่งดาบฟาดฟัน จะต่างอะไรกับภูตผีปีศาจที่ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย โครม ยามนั้นเองที่กำแพงเมืองอู่ฮั่นล้มคลืนไปเบื้องหลัง ทับลงบนพลหนุนแคว้นชูที่เตรียมเคลื่อนพลออกมา หลัวเฮ่าหยางหันไปมอง เห็นกำแพงเมืองสูงใหญ่ล้มหายไป ทิ้งไว้แต่ฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นมา ก็นึกใจหาย มือที่ถือดาบเปียกสั่นอย่างไม่อาจควบคุมสติได้ สายตาลุ่มลึกกวาดมองรอบตัว เห็นทหารใต้บัญชาแตกตื่นก็ยิ่งร้อนใจ นึกรู้ผลแพ้ชนะในครั้งนี้ทันที อย่าได้หวั่นกลัว จงบุกไป ข้าให้ราบ เหล่าทหารแคว้นจูขวัญเสียหนัก เชื่อแล้วว่าคำทำนายนั้นเป็นจริง ชูไทจื่อไร้สามารถ และจะแพ้สงครามครั้งนี้แน่ ยามนั้นได้รับคำสั่งให้บุก เหล่าพลรบทั้งสามสิบหมื่นถึงกับทดท้อ เห็นทหารแคว้นฉินหน้าดำที่วิ่งยกดาบพุ่งเข้ามา ทุกคนก็ถึงกับผงะ ที่ยังตั้งสติได้ ก็ยกดาบวิ่งเข้าสู้ ที่ขวัญหนีดีฝ่อก็ถอยหลังวิ่งหนี ทัพแตกกระส่ำระสาย เสียงกลองบนกำแพงแคว้นฉินยังคงดังตึง เช่นเดียวกับเสียงร้องรับว่าข้าที่ดังประสานกล้าวขึ้นทุกที ผู้ที่นั่งอยู่บนหลังม้าคลี่ยิ้มพอใจ เบื้องหลังมีทัพหนุนอีกสิบหมื่น ปลายดาบคมชี้ไปเบื้องหน้า ตี้เฟิงเหลยประกาศกร้าว บทให้ราบ มาบัดนี้จึงเพิ่งกระจ่างในคำพูดของพี่สาว หน้าที่ที่แท้จริงของไท่จื่อและนายทัพคืออันใด บัดนี้กระจ่างแจ้งแล้ว เหล่าทหารเบื้องหลังร้องรับทันที บทขยี้พวกแคว้นชู ข้าไท่จื่อของแคว้นควบม้านำทัพหนุนเข้าบุกขยี้ซ้ำ ยามนั้นเสียงข้าสะท้อนก้องไปทั่วสนามรบ การรบในที่มืดนั้นง่ายยิ่ง ทหารแคว้นฉินทาหน้าดำ ตามคำสั่งองค์หญิง เวลานี้เมื่อเห็นใครหน้าขาว มีหรือจะไม่รู้ว่านี่คือศัตรู ย่อมต้องฆ่า ฆ่าให้เรียบ อยากได้มังกรจงถามข้า ขอภรรยาจงฟังคำสั่งสอน เพียงรู้นอนรู้อ้อนอีกเว้าวอน เผยผิวอ่อนครางดังฝังมังกร จากนี้ให้ตีกลองด้วยจังหวะชั่วสองอึดใจครั้ง เห็นผลรบคร่าวๆแล้ว ว่านหวีจึงสั่งการขั้นต่อไป วิธีใช้กลองสั่งเช่นนี้ นอกจากจะเป็นการรวบอำนาจมาไว้ในมือตนเอง อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ยังเป็นการรวมใจเหล่าทหารให้เป็นหนึ่ง ให้ฮึกเหิม เหมือนทุกคนหายใจด้วยจังหวะเดียวกัน เป็นกลสัญญาณที่ล้ำค่า ศิษย์น้อง เจ้าไม่ใช่โหดร้ายเกินไปหรือไม่ ตาหนิวนิ่วหน้ามองตามสายตาของศิษย์น้อง แสงขาวของเช้าวันใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้น เผยให้เห็นแผ่นดินที่อยู่เบื้องหน้า แดงฉานไปด้วยเลือด และซากไร้ชีวิตระเนระนาดอยู่นับแสน เหนือขึ้นไปคือกำแพงเมือง ที่แหว่งเปิดกว้าง มองไปยังเห็นการเข่นฆ่าที่ไม่จบสิ้น ในสนามรบ ไม่มีคำว่าโหดร้ายหรอกศิษย์พี่ ไม่มีดี ไม่มีชั่ว มีแต่เพียงคำว่า แพ้หรือชนะเท่านั้น หากหนึ่งคำว่าชนะ จะสามารถปกป้องแว่นแคว้นได้ จะชั่วช้าหรือโหดร้าย ล้วนแต่คุ้มค่า นางไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย จางจิ่วซือได้ฟังก็ยิ้มออก เออหนิวกล่าวได้ถูกต้อง ในสนามรบมีเพียงคำว่าแพ้ชนะเท่านั้น ตาหนิวต้องเข้าใจให้มาก ผู้เป็นอาจารย์มองผลงานของศิษย์น้อยอย่างภาคภูมิใจ เออหนิว ดูท่าว่าเจ้าจะเหนือกว่าข้าไม่น้อย กลรบที่ไม่มีในพิชัยสงครามเช่นนี้ ต่อให้แคว้นฉู่รู้ตัวก่อน ก็มิอาจต้านเจ้าได้ ข้าจางจิ่วซื่อ ได้มีสิทธิ์เลิศล้ำเช่นเจ้า ชั่วชีวิตนี้ไม่มีเรื่องให้ต้องนึกเสียดายแล้ว กลรบเช่นนี้ใช้พิชัยยุทธ แต่อาศัยการย้อนกลซ้อนทัพ จึงสามารถนำหน้าหนึ่งก้าว องค์หญิง ท่านล้ำค่ายิ่ง ไม่ได้ท่านชี้แนะ ข้าหรือจะคิดได้ ผู้เยาว์ย่อมต้องอ่อนน้อม เคารพผู้อาวุโส วานหวีประคองมือ ค้อมศีรษะให้อาจารย์ จางจิ่วซือยิ้มจางๆให้ลูกศิษย์ของตนเอง ประจบข้าเช่นนี้ อยากได้อะไรอีกหรือไม่ อยู่กันมานาน มีหรือจางจิ่วซือจะไม่รู้ใจศิษย์ของตน อ่อนน้อมก็ดี อ่อนหวานก็ดี ล้วนมีราคา อาจารย์ ข้านึกขึ้นมาได้ว่า บุตรคนโปรดนั้นล้ำค่ากว่าบุตรจากคนไม่โปรด บุรุษทั่วไปนั้นยังพอคิดวิธีได้ แต่หากเป็นมังกรในหมู่คนเล่า จะเป็นคนโปรดของห่วงช่างนั้น ต้องทำเช่นไร มีกลวิธีใดหรือไม่ ตัวนางในวันหน้า หากแต่งให้ขุนนางย่อมง่าย เพราะด้วยศักดิ์องค์หญิง อย่างไรผู้ที่แต่งด้วย ย่อมไม่กล้าข่มเหงน้ำใจ ถ้าว่าหากต้องแต่งให้มีผู้ศักดิ์สูงกว่า เช่นห่วงช่างหรือไท่จื่อเล่า มีวิธีใดให้นางป่ายปีน ผู้รู้ถอนหายใจยาว ที่นางถามมานั้นมิใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อย เกิดเป็นองค์หญิง เกิดเป็นหญิง ไม่ช้าก็ต้องแต่งให้ผู้อื่น เออหนิว อาจารย์บอกเจ้า หากเบื่อความวุ่นวาย ช่างการแข่งแย่งชิงดี จงมองขุนนาง หากพึงใจความยิ่งใหญ่ แต่งเข้าวัง ถือว่าควร ที่เจ้าถามถึงเรื่องคนโปรดนั้น อาจารย์จะบอกเจ้า สตรีที่จะครองใจมังกรได้นั้น มีอยู่เพียงสองประเภทเท่านั้น คือตายเมื่อยังทรงโปรด เช่นนี้จึงตรึงตรา กับอีกประเภทหนึ่งก็คือ สตรีที่ตายจากพระองค์ทั้งที่ยังเป็นอยู่ กล่าวคือ หากเจ้าแต่งเข้าวังหลัง อย่าได้มอบใจให้ฝ่าบาท เช่นนี้แล้ว เจ้าก็จะรู้เองว่าจะหาวิธีให้โปรดได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่อาจเลือกวิธีการ เออนิ้ว ที่บรรพชนคนรุ่นก่อนสอนสั่ง มิให้สตรีก่อการใหญ่ยุ่งการเมือง ก็ล้วนแต่ด้วยอารมณ์ทั้งสิ้น สตรีมีรัก ทุกอย่างพินพังด้วยรัก บุรุษมีรัก ทุกอย่างมีเกิดดับ ตายทั้งเป็น เช่นนั้นหรอกหรือ ว่านหวีทวนคำ หากไม่มอบใจ ก็ย่อมมีแต่ได้ใช่หรือไม่ อยากจะฝังมังกรเชิญที่สุสาน ข้าขอวานส่องกระจกชะโงกหัว ท่านแก่แล้วโปรดจงคิดเจียมตัว อย่ามามัวฝันเพ้อละเมอไกล ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ